พระอาจารย์ แจก ตะกรุดนะครับ งานพิธีไหว้ครู ยันพุทธนิมิต
อ้าวรับทองก่อนนะ อ้าวสาธุ จ้าไม่หยดได้เลยคุณ จ้าสาธุ รับทอง มาเลย โยมนะครับ
ทีนี้
อันนี้โยมรับมา
ถวายทองคำเพื่อที่จะ ไปเททองหล่อพระ
ในการเททองหล่อยอดพระเกศเราด้วย นะใครได้รับตะกรุดแล้วไปให้นะครับเวลาเราเททอง
คนต่อแถว ถวายทองคำเพื่อจะไปเททองหล่อพระ
ไม่ได้เลย นะ ไม่เป็นไรเรื่องไม่มีปัญหา เดี๋ยวไม่เหมือนกันจะให้ตรงนี้ก็เดี๋ยวไม่เหมือนกัน สาธุ ครับความสุขความเจริญครับถวายทองสิบแผ่นเออหลวงพ่อมณีถวายทองสิบแผ่นเนาะ สามปัจจัยครับนะ อาถวายอีกห้าสิบตังค์โยมก่อนเอาความสุขความเจริญเอาสาธุขอให้บุญมีเยอะๆขอให้ร่ำรวยมากๆขอให้ของท่านเป็นมหาเศรษฐีนะครับ เอาสาธุสาธุเอามาเลยความสุขความเจริญเอาสาธุ เอาถวายทองเนาะเอาสาธุความสุขความเจริญนะครับ สาธุให้รู้เรื่องแก่เลยสาธุอนุโมทนาสาธุนะครับความสุขความเจริญ อาโมทนาสาธุความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขทุกคนนะครับ อ่ารับทองได้เลย อย่ารับซ้ำนะตะกรุดตะกรุดอย่ารับซ้ำนะถ้าใครรับซ้ำขอให้ไปขังเออขังเฉพาะคนคนเดียวนะ เออ ยังถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าจะเอารู้เก็บบูชาเก็บมาบูชา
ต่อแถวถวายทองคำนะครับ
เอาเอาไปให้เจ้าหน้าที่ไปเขาจะบูชาเพิ่มได้
แล้วก็รับตะกรุดจากพระอาจารย์
ความสุขนะโยมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือไม่ดีนะลูกเดี๋ยวทองเขาหาย เอาความสุขนะจ๊ะความสุขนะจ๊ะเดินเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวที่มนต์พระคุณเจ้าอย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวไปเตรียมทองเททองกันสาธุ โยมนิกากรถวายทองหล่อพระ
สาธุ
เอามาตรงนี้เลยจ้าโอ้โหโยมเก่งนะ โอ้ย เออชีเก่งนะ อ่ามาลงมาหน่อย อ่า เอาความสุขความเจริญ ความสุขนะจ๊ะขอให้รวยทุกคน
แบตจะหมด
ใครถวายทองขอให้รวยทุกคนนะจ๊ะเออสาธุความสุขความเจริญนะจ๊ะเอารวยทั้งซอย รวยเยอะๆรวยเยอะๆโชคดีมีสุขมีชัยนะจ๊ะเจริญพรโอ้ยวันนี้มาได้ยังไงเนี่ยอ้าวโยมแดงนะจ๊ะโยมแดงอ้าวต้นตระกูลและครอบครัวรวยเยอะๆเออโอ้โห อ้าวสาธุความสุขความเจริญนะจ๊ะโยมจ้าที่รวยร่ำรวยมากๆสาธุความสุขความเจริญนะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวก็ไปถ่ายทีหลัง
อ้าวสาธุอ้าวรวยเยอะๆรวยเยอะๆอ้าวสาธุอ้าวเราได้หล่อหล่อยอดพระเกศแล้วเนาะสาธุ ความสุขความเจริญนะสาธุ เอาความสุขความเจริญทุกคนนะจ๊ะสาธุสาธุเอามั่งมีสีสุขรวยมากๆรวยทุกคน โยมตามบ้านก่อนนะเอาโมทนารอสักครู่นะสาธุความสุขความเจริญนะ
สาธุสาธุ
วันนี้โยมรัฐบาลเดินทางมาร่วมเป็นประธานเททองหล่อด้วยถวายปัจจัยหนึ่งแสนบาททุกเรา
สาธุ
คณะบ้านสุขใจ ชุดไปไหนล่ะสุขใจเป็นต้นบุญนะ อายุนี่คณะบ้านสุขใจลงทุนเพื่อพระนิพพานเป็นต้นบุญห้าแสนบาททุกเรา
สาธุ
อาโมทนาสาธุความสุขความเจริญนะ อาเจริญพรรุ่งเรืองไพบูลย์ทุกอย่างนะจ๊ะสาธุสาธุร่ำรวยทุกคนนะสมหวังสมความปรารถนานะอย่าลืมทำอย่าลืมไปปฏิบัติความดีอย่าลืมอย่าทำสิ่งข้อห้ามตั้งใจภาวนา ถ้ารับยันไปแล้วตั้งใจภาวนาสาธุเอาความสุขความเจริญทุกคนนะจ๊ะ เอาขอให้มีความสุขขอให้ร่ำรวยเยอะๆทำอะไรก็สำเร็จเอาสาธุ จ้ะไปบูชาพระขอพรรวยเยอะๆเออสาธุ
พิธีเททองหล่อพระ
อ่าเอามาเลยโยมมาด่วนจี เหลือเวลาน้อยแล้วนะเหลือเวลาน้อยแล้วมาเลยลูกมาเลยลูก
อีกสักครู่พระอาจารย์จะมาทำพิธีเททองหล่อพระ
อ่าใครเดินมาก่อนได้เลยจ้ะ มาได้ก่อนได้เลยนะจ๊ะเออสาธุสาธุเรารวยๆทุกคนนะสำเร็จสำเร็จเออ เอามาเลยมาเลยลูกมา เออทุกคนนะสาธุเออ
อ่าเชิญครับท่านใดที่จะผายถวายพานครูครับผมเรียนเชิญเลยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเวลาจะได้ล่วงเลยไปนานนะครับอาจารย์จะได้เริ่มเริ่มพิธีตอบยันนะครับ ผมก็เรียนเชิญนะครับ
อันนี้
รอแป๊บนึงนะช่างเทรอทองก่อน อาร์ตเอ้ยทองอยู่ไหนแล้วลูก แต่พระคุณแม่ที่มาเลยนะครับนิมนต์พระขึ้นข้างบนเลยครับนิมนต์ครับ นิมนต์นั่งบนบนแบบประมาณหนึ่งนะลูกนะเอานะครับครับเอานะครับเอานะครับ เอาแล้วบ้านสุขใจอยู่ไหนเออ นี่สอง ระวังก่อนลูก ลูกแจกจากโลกให้ลูกเอาลูกทองแจกข้างหลังทำไงกัน เอ่อข้างก็ได้ ลุกอ่ะ อ่าไปสว่างโอ้โห สลากของตัวเองโยมชดาพรโอ้โหหลายบาทเลยเท่าไหร่บาทก็ถูกกันแล้วสามบาทนะโยมนะเอาพวกเรา โยมชดาพร นะ นะตั้งใจถวายนะโยมบุญวัฒน์หนอทองโยมชดาพรสมมิตรนะจังหวัดเชียงรายถวายทองอีกสามบาทร่วมหล่อพระยอดพระเกศกับเราขอให้ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองมากๆนะจ๊ะอ่ะ อ่ะ เรียบร้อยนะลูกเรียบร้อยแล้วพอ เดี๋ยวโยม
สุนัขตังสุมังคลังสุปาปาทังสุโหติตังสุขโนสุภโหโตจะสุยิทังปัมมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปท
ทินังมโนกัมมังปณิทิเต ปทาทินาปทาทินานิกาตวานรพันตเท ปทา ทิเน วันนี้เรามีโอกาสได้หล่อ